Going on an absolute rampage, piling in the points. He dictated the pace of the entire quarter. We'll take a quick break and then back to the action here.
เอ้ยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Jordan Challenge นั่นเองนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับในช่องผมนะ ผมได้ลงเป็น part แรกนะครับของ Jordan Challenge นะครับน่าจะนานแล้วแหละที่เป็น Challenge อันแรกอันนี้Star is Born เนี่ยนะครับสำเนียงไทยๆ <laughs> Star is Born ผมลงไปแล้วนะครับลองไปย้อนดูได้นะครับหรือไม่เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงมุมขวาบนนะครับไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับใน part แรกนะส่วน challenge ที่2นะครับผมไม่ได้อัดคลิปนะ Got Next นะครับ เป็นช่วงของจอร์แดนที่ติดทีมชาตินะครับก็ไปแข่งทีมชาติกับพวก star ไม่มีอะไรอันนี้นะครับก็ทำ challenge ผ่านทุกอันละชนะเกมทำ12 แต้มสำหรับจอร์แดนนะครับแล้วก็ชนะ 15 แต้มขึ้นไปนะครับส่วนคอนเทนต์ของคลิปนี้นะครับจะเป็น challenge ที่มีชื่อว่า The Arrival นะครับการมาของไมเคิลจอร์แดนที่เป็นการ เป็นการสร้างชื่อเสียงนะครับใน Playoff NBA Playoff นะครับโดยการทำ3อะไรวะโดยการทำ63 แต้มนะครับทำสถิติใหม่นะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครที่ล้มสถิตินี้ได้นะครับก็คือทำ63 แต้มใน Playoff นะครับซึ่งในเกมนี้เป็น Playoff เกมที่2นะครับในรอบแรก ฝั่งตะวันออก ตอนนั้น Chicago Bulls นะครับเจอกับบอสตันเซลติกที่นำมาโดยแลร์รี่เบิร์ดนะในปี 96 เนี่ยเป็นปีที่เท่าไหร่วะ <laughs> เป็นปีที่เท่าไหร่ของจอร์แดน ไมเคิลจอร์แดนนี่ draft เข้ามาในปี 84 นะครับก็คือ ปีที่ 2 ของเขานะมาไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยว เกือบลืมใน challenge ของเราวันนี้นะครับต้องชนะเกมนะครับแล้วก็ทำ63 แต้มนะ6 assist ด้วยนะครับผม ไหวไหมเนี่ย ได้ดิ Let's go มาครับ
Home of Game 2 of the Chicago
Live Boston Garden นะครับผมวันนี้เป็นเกม
Kevin Harlan. I'll be
Chicago Bulls นะครับบุกมาเยือน Boston Celtics นะครับ
and Mike
เป็นเกมที่ 2 ในซีรีส์นะ
series up here tonight.
ในยุคนี้มี 3 เกมนะครับสำหรับซีรีส์
Not against this Celtics team.
Playoff นะครับ
The Celtics are the favorites to come out of the East, and they've shown
เกม แรกนี่ Boston Celtics เอาชนะไปได้แล้วนะครับ
case with a convincing game one win.
เกม 2 เกม 3 ก็ชนะอยู่ดี นะ
Very convincing.
ก็คือในยุคนี้เนี่ยยุคที่
Bright spot,
จอร์แดนกำลัง
Game 1 for the Chicago Bulls.
ปั้น ทีม บูสเนี่ยครับ
Production they got from the
ช่วงแรกๆก็
Michael Jordan.
ล้มลุกคลุกคลาน
His performance didn't look like
นะ จออย่างเบลอ
and he showed he's extremely ready
นี่ครับ มาซี่จอร์แดน
stage of the playoffs.
ใครนะ
But you know what?
กาวินเหรอ
He's going to have to even be better
โอ๊กเล่เนี่ย
for them to get the win tonight.
อ่านไม่ทันมีใครบ้าง
Thought.
ที่แน่ๆมีจอร์แดน
Start with Charles Oakley
นะครับส่วนฝั่งเซลติก
Dave Corsi
แน่นอนครับมีแลรี่เบิร์ดนะครับ
in the point, Bird and McHale at the forward
มาครับ อ้าว
with Robert Parish in the middle.
<laughs> ลืมอีกแล้วว่าต้องกด
Pairing for them,
บังคับทั้งทีม
Johnson.
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน
And the Bulls are in
ดูไม่รู้เรื่องเลยชิบหาย
even this year, losing by 17
โอเคปิดฟิลเตอร์โอ้โหโดนจกเลยครับ
game one.
จอร์แดนทำ63 แต้ม
Need to make a statement.
จอร์แดน 63 แต้ม
Here's Jordan.
โอ้โห
Dunk by Jordan.
When it's Jordan in the open court,
กดยับ
get ready.
จอห์นสัน
5 to shoot.
จอห์นสัน5วิเลยครับ จอห์นสัน pull up shot rebound เอ้ย ได้อยู่ ผมต้อง get assist 6ครั้งด้วยใช่ไหม แต่ทำแต้มก่อน ทำแต้มก่อน หยอด นี่
Left side.
ผมบังคับตัวเดียวนะ พยายามบังคับตัวเดียวนะครับ
McHale with a screen on Gervin.
แลรี่เบิร์ดเจอ ยิงใส่หน้า โอ้โอเค
They can't expect him to miss that shot consistently.
ไปดิ เกอร์วิน3แต้มครับ
Quick release guy, Gervin does his best impression there.
ความยากระดับอะไรวะ คือปกติผมตั้งตัว เกมไว้ Hall of Fame อยู่แล้วนะ
And you look at this Chicago team, and they aren't your typical 8 seed.
ครับ ยากสุด มันน่าจะคล้องจองกันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้
Mike, they didn't have Jordan for much of the season, and that certainly skews their record.
นะ จอห์นสัน จอห์นสันจะลุย
Fearless, confident, aggressive group that can hang with anybody when they're on their game.
จอห์นสัน เฮ้ยอะไรเพื่อน Rebound เออ
Yeah, he just flat out tricked that one, missed it, and has no one to blame but himself.
หกเล่ครับ rebound ให้ที่ ไมเคิล มิเคลจอร์แดนมุดแล้วปั่นโดนบล็อกโอเคยังได้อยู่
Off the backboard.
<laughs> ยังได้อยู่ สายลุย มา ว่องจัดอะ
Always going up for the
หนึ่ง assist นะครับ
This is the winning mindset Jordan brings to
ไมเคิลจอร์แดนนะครับ
enjoys feeding his open teammates.
tap in เบาๆ ใช้คำว่า tap in tips นะครับ tap in เป็นบอลแม็กเคล ยังไงนะ ยืนนิ่งเลยแม็กเคล โหแล้วไถมา เอาจนได้ครับ
Yeah, you know, the way McHale is
ไถใส่โอ๊กเล่
long arms, he's kind of got coat hanger shoulders, chest sticking out.
มาซี่ ดีด
I mean, it's
ไมเคิล ยิง3แต้มดิ
hard, almost impossible for any defender.
ไมเคิ
Thing the Celtics want to do
ลจอร์แดนสับ
is stop straight line drive.
แล้วมุด มาบูลลี่ใส่ไม่ฟาวครับ
Have to rotate over and give him
โอ้โหเลลี่เบิร์ดเมื่อกี้เดือดร้อนครับ
But Jordan is so good with his quick
ปล่อยบอลเร็ว โอเค
vertical, allows him to
ถ้า free throw จอร์แดนปล่อยเร็วเนี่ยครับ
defenses. Guys,
โอเค นี่
The Celtics.
จอร์แดน
Pretty good people
2 assist โอเคเพิ่งได้6แต้มเวนเฮ้ยจึ๊กกึบดีดนี่
And the big
เอ้ย
problem for the
แลลี่เบิร์ดก็แลลี่เบิร์ดนะครับ
How do they slow down moments ago?
พาริชเหรอชื่อใช่ไหม เอาไม่ได้โอเค
Bird.
เบิร์ดเลลี่เบิร์ดเอ้ยโอ้โหเข้ามาจนได้เว้ย
Fantastic.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหผิวจัดแล้ว pull up shot เออหือ
Another bucket. Tell you what, the Bulls have really done a terrific job not giving the
บอกเลย ยิงกลางไถห่วง
crowd a reason to get into it
ไว้ใจ ผม นะครับ
at all.
ไว้ใจผม ไมเคิล
Any chance you think
step ดูลีลาดูลีลาแล้วหยอด โอ้โห
Kevin, this guy is
เหลือกินเหลือใช้ มาครับนำ11แต้มนะครับทีมชิคาโกบูลส์นะครับบอกเลยผมจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่
thing to watch.
นะฮะ
Here's Ainge.
ผมจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่
By Michael Jordan.
จอร์แดนทำ63แต้ม และชิคาโกบูลส์ชนะ นะครับใน play ออฟเกมที่2รอบแรก สับมาอีกแล้วอุ๊ยได้อยู่วันนี้ เอ
With the second effort,
อบอกแล้ว
up and in.
ไถห่วงขอให้บอก
Impact player at both ends.
เจอแรลลี่เบื่อไม่ใช่ fadeaway
Here's Jordan.
นี่เป็นไง
Iron and sinks the shot.
โอ้โหขนาด early ยังลงอ่ะ
Got 14.
นะครับ midi magician แบบ Hall of Fame นะ
What a start, particularly on the
จอห์นสัน steal มายกหลบ
And Clark, here's something that no
ดึงหลบ steal อีกทีฟาวโทษที จอร์แดน
That's what they wanted there on offense.
โยก
He missed that one, but Artest love the look they got.
โยกแล้ว ในเกมนั้นนี่ จอร์แดนได้ยิง free throw 22 ลูกเนี่ย
Oh, yeah, plenty of contact.
22 ลง 19 นะ
Their third and fourth free throw attempts of the game. Free throw
แต่วันนี้
The blend of athleticism and scoring prowess Jordan possesses is insane.
เมื่อไหร่ที่ได้ free throw กูไม่ พลาดครับผม
He's capable of destroying teams all by himself.
นะครับ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่
Boston making a switch here.
ของมิเคลจอร์แดน
Siesing's checked in.
จกนี่ไงโดน โดน
He can do so much damage from the line.
โดน โดน
The defense has to be more careful around
ไป เกอร์วิน
Irvin.
ไป
You have to try to match his level of energy.
โยก โยกละมุดอีกแล้ว หยอดชิวๆครับ
Doesn't look
คือ first step โคตรโหดอะ
They've been the aggressors.
นะครับ ติดไฟแล้วให้แลรี่เบิร์ด
And here is
ยังไม่ให้ โอเค
Pass to Bird.
เบิร์ด
Shot from
โอ้โห วับช็อตโอ้โหตัวนี้ก็เก่ง
And the Bulls unable to fell 123 to 104.
นะครับ ตอนที่ ผมเล่น challenge ที่ 2 นี่แบบโคตรยาก
Of the Celtics.
นะครับเล่น
That was a huge
challenge ที่ 2 โคตรยากเพราะว่าต้อง
group of championship players, and they had one of the best regular
นี่เป็นไง
ever as well.
ต้องชนะ 15 แต้มขึ้นไปนะครับ แล้วเป็นแบบ
Jordan is a master from the mid-range, whether he's squared up or falling away.
มันเป็นเกม
You feel like it's going to
ที่ US เจอกับทีมอะไรวะ
Pass to Sichting.
นะครับมีแลรี่เบิร์ดเนี่ยโคตรเก่ง วิ่งมายิงกันดื้อๆโอ้โห
Points, that one goes.
ยิงตรงไหนก็ได้ครับ
Hey, it's as plain as pound cake.
ยกเว้น วงนอก นะครับ
Keep it. The Bulls leading by 17.
ไป มิเคล มิเคล โอเค
Feeds it to Oakley.
เจอ
Driving to
สวย นี่ไง 6 assist
score the basket, his second of two attempts.
ได้มา 5 นะครับ
Oakley brings so much toughness
อีก1ครั้งเท่านั้นครับ
to this team.
เป้าหมายที่ 3 ของเรา
Superb at finishing.
ซิชเตง โอ้ยวิ่งติดได้อยู่ rebound เสร็จโอ๊กเล่ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว บูลลี่ได้ไหมไม่ได้
Another one falls for Chicago.
บูลลี่ไม่เข้าก็ยิงตรงนี้เลย
Efficiency personified there.
นะครับ ซิชเตง ระวังแลรี่เบิร์ด
Here is Sichting.
โอเค
Still getting warmed up offensively.
เบิร์ดครับเจอกับเกลวิน
No scoring yet for him. Here is Bird.
แล้วฮุกซ้าย ไม่ได้ครับ
No good again that time.
ไม่ได้ครับ มองหาจอแดนก่อนอันดับแรก
And here's Jordan. He'll bring it up for the Chicago Bulls.
ใครอ่ะ เนี่ย โอ๊ย
Tipped away.
อ่ะ เฮ้ยเกือบเสีย เกือบเสีย นี่ใส่บิดตัว แต่ยังได้อยู่โอเค Progress complete นี่ครับ มาครับเล่นกันต่อใน quarter ที่2นะครับ ตอนนี้เรานำอยู่
Plan for the Bulls this series is to try and slow things down.
เท่าไหร่วะเนี่ย
The Celtics want to get into an up and down game.
เควิน ไมเคิลเจอแลร์รี่เบิร์ด
Makes sense with the weapons they have.
ขยับออกมาไกลหน่อยนี่คือไม่ได้เลยนะ <laughs> ไม่ได้เลยนะ แก้ว โอ้โหเจอ แลร์รี่เบิร์ดนี่ครับ โอ้โหเอาไม่อยู่ เบิร์ดตัวโคตรใหญ่ มา steal เอ้ยฟาวครับฟาว2ก็นะ บอสตันแก้เกมนะครับ
Over the basket for a while.
ส่งแลร์รี่เบิร์ดมาปิดจอแดนไว้ ลุยห่วงยากขึ้นแล้ว มาเลยครับ โยกมาโอ้โหแล้วปิดมาอย่างไวเลยโอ้โห โอ้โหเหมือนจะหลงนะ เก่งจัดเดี๋ยวฟาวโอ้โหออกไม่ได้อีก ฟาว3แล้วจอแดน เอ็น เอ็น บูร์ดทิ้งในครับแม็กเฮลเจอโอ๊กเล่
With some nice D. McHale's gone 2 of 5 from the floor.
มาหน่อย เสร็จกู มา เฮ้ยเดี๋ยวฟาวอีกโอเค เบิร์ด โอ้โหเบิร์ด แม่นจัดพี่เบิร์ด
The Celtics, as you said, so dominant.
ขอยิง ปล่อยเร็วไปอีกแล้วเฮ้ยลงเฉย
He's nervous about playing.
โอเค จอแดนต้องปล่อย3แต้มไวมากเลยครับ
A home court advantage.
เอ็น
And Jordan is a much more pure scorer than
ระวังโอ เค เฮ้ย fadeaway นิดๆไม่ได้เลยครับเฮ้ย rebound ไม่ได้
later if this team needs his scoring punch.
โอ้โห มีทั้งเอ็นมีทั้ง sitting
Back to Bird.
เบิร์ดยิงกันดื้อๆโอ้โหลงด้วย ค่อยๆไล่มานะครับบอสตัน
Macy feels like he can score at any time.
เบิร์ดแล้วหลุดมาอีกแล้วเบิร์ด พลิ้วจัด นี่ไง
The jump shot of Jordan is poetry in motion.
เรียกสกรีนแล้ววิ่งมายิง
It's fun watching him take and make J's.
มาครับ อีก 30 แต้ม โอ้ยเดี๋ยวฟาวโอเค ผมลืมตัวจก steal ตลอดเลยอะเอาอีกแล้วเฮ้ยจังหวะนี้ไม่ได้ครับแลร์รี่เบิร์ดแลร์รี่เบิร์ดแลร์รี่เบิร์ดโดนลุมโอ้โหแล้วหลุดมาแพริสโอ้โห ไล่มาเป็น 18 แต้มนะครับ
Back to you.
ติดไฟแล้วด้วยครับแพริช
He's been a tremendous
ครับโอ้โหตัวปลิว
can finger roll.
ไหวไหมเนี่ยเพื่อน ดูจังหวะสับโอ้โหแน่นจัดอะฝั่งนี้แน่นจัด
He has 35.
เข้าไปยังไงก่อน fadeaway ใส่แม่ง นี่
17 feet away. Jordan's got 11
นึกไม่ออก fadeaway พี่เบิร์ดโยกมาขวานะครับสับซ้าย
From free throw range.
โอ้โห
Side of the rim, and it swirls.
ตัวใหญ่แต่คล่องจัดอะ
The bread and butter.
จอห์นสัน มา
Dennis Johnson on the wing.
มา
Defended by Jordan.
contact กันจอยสั่นเลยโอ้โหดู
Another
แลรี่เบิร์ดคนเดียว นะครับ
Outstanding find by,
อ้อมมา
but Boston was beating just about everyone at that rate.
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ไม่ เป็นไร fadeaway ใส่
Now here's Jordan.
นี่ไง
He's got 39.
เข้าไม่ได้ fadeaway ใส่เลยครับ
Needed it, but the
เบิร์ดพี่เบิร์ดติดไฟนะครับ
Now here's Parrish.
เพริช
Defending.
โอ้โหเอาไม่ไหวอีกแล้วเนี่ยโอ้โห กูเปลี่ยนก่อนเลยตัวเนี้ย
inexcusable letting Parrish get this kind of position.
ชื่ออะไรนะคอซินเลยเนี่ย จอห์นสัน เดี๋ยวต้องรอดูเกมตัวเต็มก่อน ตัวไม่สไลด์เป็นยังไง เอาอีกแล้วแลรี่เบิร์ดโอ้โห
Screen and roll.
จบ quarter ที่ 2นะครับ
With a 14-point lead as we bring the
ตอนนี้ชิคาโกบูลส์นำอยู่ 14 แต้มนะครับ พักครึ่งกันก่อน มากันมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังเลยครับ
By 14.
ตอนนี้
The firepower of this Boston team.
ตัวจริงไปพัก กันก่อน
Three All-Stars in Bird, McHale, and Parish. And this core has been together for their last
มาแลรี่เบิร์ด โอ้โห
And now let's go to DA.
แลรี่เบิร์ดกับแพริชนี่ครับ
Thanks very much. Now, we know about Larry Bird's determination at certain points, but
เข้าคู่กันเป็นอย่างดีตอนนี้ไล่มาเป็น 12 แต้ม นะครับทีม
Michael Jordan has some of those same the game clause that's in his contract, which allows him to play whenever he wants.
บอสตัน นะครับ แลรี่เบิร์ด
And he said, I'm going to play basketball.
หลุดกันมา หน้าตาเฉยครับแลรี่เบิร์ด
That's what I am, a basketball player.
ช่องว่าง 10 แต้มนะ ครับ
And he's back on the floor. Guys?
แลรี่เบิร์ดครับ เรียกสกรีนจะยิงโอเคโอ้โหดูดิ คือถ้าวิ่งมาปิดเนี่ย ก็ทิ้งในเลยครับ
Showing off his intelligence.
ให้แม็กเฮล
McHale knowing exactly what to pick him up.
แต่ถ้าไม่ปิด pull up shot ก็เสร็จ ติดไฟกันอยู่เนี่ยจอห์นสัน สำหรับบอสตันเซลติกแม็กเฮลยึกยักยึกยักฮุกซ้ายไม่ได้เพื่อน ไม่ได้เพื่อน ใครเก่งสุดไว้ตอนเนี้ยสำรองเนี่ย
The scorecard.
เออ พอละ ตัวจริงลงมา พอละ นะครับ
And adds to this lead
เดี๋ยวเขาไล่ทัน
all the way.
เอนจ์
A little under 2.5 minutes gone by here in the third.
ไอดีจอห์นสันครับแพ็กสตันที่ตัวแข็งไปแล้วครับแพ็กสตันเฮ้ย
Here's Bird, top of the key.
ทำไมอยู่โล่งๆเลยอะ เอาโอเคไม่ลงโอ้โหแต่
Here's McHale
rebound ไม่ได้
shooting
Talent is at all positions.
เอา
Great guards, forwards, and of course, Hakeem as a center.
โหโดนจกเฉย
He'll go down as one of the best draft classes in a long, long time.
อะไรเรา เฮ้ยแล้ว
You are so right.
I guess they grew
ตัวหายไปไหนวะตัวประกบ
because he's been quiet so far.
เอ็น
Still no points in the game.
ติดสกรีนอีกแล้วแล้ววิ่ง pull up shot ไม่ได้ไม่เหมือนแลรี่เบิร์ด นายไม่ใช่แลรี่เบิร์ดเพื่อน
So it's Chicago now.
ซับ ซับโอ้โหฝั่งนี้อย่างแน่นนะ
Jordan looking it over.
ข้างในแน่นแน่นแบบ แน่นจัดๆไม่ได้
Puts it up from 17.
rebound ด้วยโอเค
Out to Gervin. Shoots the three.
3แต้มไปดิ เออเออรี่โอเค
Right.
วิ่งติด นึกว่าจะ steal <laughs> นึกว่าจะส่งฝั่งนี้ โอ้โห rebound ไม่ได้อีกแล้วครับวงในกู
2 points. McHale's got 12.
Just so tough to stop.
ไล่มา 6แต้มชิบหาย ชิบหายละ
Jordan against Johnson.
โอเค
Now matching his game one total.
49แต้ม
Incredible stuff here. We really are, Kevin.
มา
And I thought Boston would have made
จอห์นสันโยกโหยกขวาครับ
really slow Jordan down,
มาไม่ได้โอเค
they just have not found an answer for
แพริช
him. None.
double team แล้วแพริชมุดมา rebound โอเคกว่าจะได้นะเพื่อนนะ
Bulls leading by
rebound ยาก rebound เย็นเอาเสร็จกูดิอย่างงี้ ฟาวโอ้โห
Redmond's checked in.
free throw ไม่พลาดเลยครับ51แต้มครับ แน่นจัด มีแต่ big man ชิบหาย
Over Johnson.
เออ
19 feet.
มาครับ
Soon as possible.
ใช่เจาะ steal ไม่ได้ จอห์นสัน
High post Johnson.
สกรีนเหรอเพื่อนโอ้โหแล้ว spin move มา เออ สวยครับ
They know it's championship or bust for them. They figure they'll be tested along the way and could also have to deal with their
Outside Jordan.
สับซ้ายสับขวาแล้วมุดฟาวครับโอ้โหฟาวลง เวทแมน เวทโอ้ยิงกันดื้อๆไม่ลงติดไฟแล้วกู ติดไฟกันแล้วกู มีไฮนะเข้าไม่ได้ ยิง3กับมาซี่ ปกป้องอย่างหนาแน่น ยิงกันดื้อๆลง นะครับ60แต้ม
The regular season.
จอแดน
You had to know that he was on the verge of having a stellar playoff run.
63 แต้มที่ 63ถอยออกมา ไม่ได้ ยิงกันดื้อๆ
Scary to think how good he'll be in the coming year.
แต้มที่ ไม่ได้ แต้มที่63ไม่ได้ ยิงยากยิงได้ยากยิงได้เย็นจริงๆ ไม่ได้จริงๆเหรอ3แต้มมึงอะ ฮะ3แต้มไม่ได้จริงๆว่ะ มา อีก1 นาทีกว่า สับแล้วมุดมามุดมาโอ้โห โอ้โห ลูกบาสแทบจะฟาดหน้าแม็กเฮล เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ fadeaway ใส่ นี่ fadeaway ยังไงก็ได้ครับ จอแดนเนี่ย สับมาแล้ว โอ้โห ลุยเข้าไปดื้อๆครับ มาครับ quarter สุดท้ายนะครับ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ชิคาโกบูลกำลังจะชนะ บอสตันเซลติกนะครับในเพลย์ออฟ รอบแรก หรือเปล่าเลยตั้ง10 นาที แลรี่เบิร์ดครับโยกมาขวาแล้วหลุดเข้ามานี่ไงโอ้โห แต่ช่องว่างยังเยอะอยู่ step แล้วยิงกันแสกหน้าอย่างนี้แหละมา หยุดยั้งทำให้อยู่ครับ70 แต้มนะครับ70 แต้มเข้าไปแล้วนะครับ ไม่ต้องต่อเวลาด้วยนะครับเหมือนของจริงอะ ไม่ต้องต่อเวลาเหมือนของจริงครับ ก็ทะลุ70 แต้มแล้ว จอห์นสันดันจอห์นสันดันแล้วหลุดมาจนได้แต่โอเค มาครับ เอาเสร็จผมอย่างนี้ เอ๊ะ ปล่อยเด็กว่างๆได้ยังไงครับ ในยุคนี้จอร์แดนเพิ่ง 26 นะ
He's having a nice night tonight.
เซสติงให้บิลวอลตันครับ บิลวอลตันแลรี่เบิร์ด แลรี่เบิร์ดวิ่งมายิง pop shot ไม่เหลือ บีเบิร์ด เอาอีกแล้วครับถ้าไม่ตาย ไม่เหลือ มานำ30 แต้มผมว่าไม่น่ามีปัญหาละเกมนี้ เจอรี่เซสติงให้แลรี่เบิร์ด แลรี่เบิร์ด เอาอีกแล้วถ้าไม่ตายโอ้โห ยังไงก็ลงกันเนี้ย มา เดฟไป ไม่ได้โอ้โหโอเค โอ้โหแพริสนี่ก็คือตัวโคตรใหญ่อะ แลรี่เบิร์ดครับเจอกับเกอร์วิน สู้ไม่ได้ ทีได้ทำแต้มไปเยอะ3 นาที
But where was this intensity earlier in the game?
สับแล้วยิงแสกหน้า
They're still down a bunch.
เหมือนเดิม นะครับ หลุดมาแล้วโอ้โห fade away fade away ไม่เคยพลาด
Everything he can to carry this team.
86 แต้มนะครับของ จอร์แดน
But even his impressive numbers can't do it alone.
step แล้ว มายิง3
Others
1 นาที
Such a tenacious competitor. Like seeing Bird come right back with a three of his own.
ใครจัดอะ <laughs> ลงเฉย เรียบร้อยครับผม ไมเคิลจอร์แดนนะครับทำ92 แต้มนะครับ สร้างสถิติใหม่ในเพลย์ออฟเลยครับ
And with the series tied at 1-1,
รอบแรกเกม 2 ครับเอาชนะ
the next two games in Chicago,
บอสตันเซลติกไปได้นะครับ
the Bulls now have a real look at pulling off a miracle.
เกมในฝัน เกมในฝันนะครับ ของจริงคือแพ้นะ ตกรอบด้วย อะไรครับ challenge ของเรา 3 อย่างนะครับทำเสร็จหมดแล้วนะฮะสำหรับ challenge นี้ นี่ 3 ดาวนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ challenge ของเราในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะครับใน part หน้านะครับกับ challenge หน้านะครับในปี 1988 นะครับ Star of Star แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูใหม่กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ